มาเบิ่งว่า เฮาหมด tax สิกลับบ้าน เฮาสิได้เงินอิหยังแหน่ เป็นเงินเก็บเท่าใด ได้หลายส่ำใด สมมุติเนาะค่ะ เงินประกันตัวแรกเลยที่สิได้ก็คือ ก็ได้พร้อมๆกันนั่นแหละ แต่ว่าอธิบายให้ฟังเป็นอันแรกเนาะ ก็เงินประกันซัมซุงก็คือ ค่าตั๋วเครื่องบิน 400,000 วอนที่อธิบายไปเมื่อกี้เนาะ แล้วก็เงินโบนัส 4 ล้านวอนเฮ็ดงานอยู่ 4 ปี อันนี้เป็นสมมุติตีคร่าวๆเนาะค่ะ 4 ล้านวอน แล้วก็เงินเทจิกึม สมมุติว่าเราได้เดือนละ 2 ล้านก็แล้วกัน เดือนละ 2 ล้าน รวมกัน 3 เดือนเป็นเงิน 6 ล้านแม่นบ่ 6 ล้านคิดเป็น 30% ก็คือประมาณ 1,800,000 วอน 1,800,000 วอนเนาะค่ะ รู้สึกว่าสิตกตัวเลขเหลือเกินเดี๋ยวนี้ <laughs> เว้าตัวเลขยามใดผิดยามนั้น แล้วก็มีเงินต่อมาอย่างสุดท้ายก็คือเงินกุกมินยอนกึมเนาะค่ะ ที่เราสิได้รับจั่งของพี่แก้วเนี่ย เดือนละแสนวอนแม่นบ่ที่ถูกหักไป เดือนละแสนวอน ปีหนึ่งมันก็ตก 1 ล้าน ปีหนึ่งมี 12 เดือนเนาะ มันก็ตก 1,200,000 วอน แล้วก็นายจ้างจ่ายให้เพิ่มอีก 50% ก็คือเราจ่ายไป 1,200,000 วอนต่อปี นายจ้างก็จ่ายให้ 1,200,000 วอนต่อปี สมมุติเฮ็ดงาน 4 ปี มันสิได้รวมๆกันละ ทั้งนายจ้างทั้งเราจ่ายอะ เป็นเงิน 9,600,000 วอนเนาะ ลองเอามารวมกันเบิ่ง เงินทุกอย่างเนี่ยที่อธิบายมารวมกันก็สิเป็น 15,800,000 วอน อันนี้พี่ตีออกมาเป็น ถือว่าน้อยนะ อาจจะน้อยกว่าความเป็นจริง เพราะว่าเงินเดือนเราก็เพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีเนาะ มันอาจจะได้หลายกว่านี้ ก็คือตีคร่าวๆให้ฟังเบิ่ง ถ้าคิดเป็นเงินไทยอะ 1 ล้าน 5 แสน 15,800,000 วอน คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 438,900 บาท โอ้ หลายบ่ หลายบ่ อันนี้เป็นเงินเก็บที่แบบว่าเขาบังคับให้เราเก็บ เขาหักของเราไปทุกเดือนทุกเดือน แล้วเขาก็มาจ่ายคืน เงินตัวนี้นะจะได้รับตอนที่เรา สิออกนอกประเทศก็คือ ไปรับเอาอยู่สนามบิน เฮา ตอนที่เฮาสิเดินทางออกนอกประเทศน่ะไปรับเอาอยู่สนามบินได้เลยหรือไม่ก็ให้เขาโอนผ่านบัญชี My World ไปเข้าบัญชีไทยของเฮาโดยประมาณ 2 เดือนบ่เกิน2 เดือนนะคะมันก็สิเข้าบัญชีไทยของเฮาเองโดยอัตโนมัติตรงนี้เนาะ กะเรียบร้อยสำหรับ เรื่องราวของ วิธีการที่เฮา การเฮาสิเดินทางออกนอกประเทศน่ะเฮาต้องดำเนินการจั่งใดแหน่แล้วเฮาสิได้รับเงินอิหยังแหน่ พี่แก้วก็มีมาฝากกันเพียงส่ำนี้สำหรับผู้ใดที่มีปัญหาอยากสอบถามอิหยังมี เกี่ยวกับประเทศเกาหลีเนาะสามารถถามพี่แก้วได้เด้อ เม้นใต้คอมเมนต์ของช่อง YouTube เลยเด้อเดี๋ยวพี่แก้วสิมาตอบคำถามให้ทุกคนเลยนะคะคันตอบบ่ได้ในตอนนั้นก็สิหาข้อมูลมาให้เนาะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจพี่แก้วแหน่เด้อสิได้เฮ็ด สิ่งที่มีสาระดีๆแบบนี้มาฝากอีกเรื่อยๆรวมถึงการใช้ชีวิตในเกาหลีเฮ็ดมันอยู่กินจั่งใด ไปพาไปเที่ยวหม้องหั้นหม้องนี้ มีรวมอยู่ใน YouTube ช่องนี้หมดเลยสำหรับมื้อนี้พี่แก้วต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมรับฟังกันจนจบเด้อบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย